วันนี้จะมานำเสนอคำว่า คนแปลกหน้า แปลว่า คนที่ไม่รู้จักอันตนะคะคอโอนอคน
คอโอนอคน
ปลอแอกอแปลก
ปลอแอกอแปลก
หอนออานะไม่โทหน้า
หอนออานาไม่โทหน้า
อ่านว่า
อ่านว่า
คนแปลกหน้า
คนแปลกหน้า
แปลว่า
แปลว่า
คนที่ไม่รู้จัก
คนที่ไม่รู้จัก
คอโอนอคน
คอโอนอคน
ปรอเอกอแปลก
ปลอแอกอแปลก
หอนออานะไม่โทหน้า
หอนออานาไม่โทหน้า
อ่านว่า
อ่านว่า
คนแปลกหน้า
คนแปลกหน้า
แปลว่า
แปลว่า
คนที่ไม่รู้จัก
คนที่ไม่รู้จัก
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านตามนะครับ B
B
U
U
R
R
N
N
อ่านว่า
อ่านว่า
Burn
Burn
แปลว่า
แปลว่า
เผา
เผา B
U
U
R
R
N
N
อ่านว่า
อ่านว่า
Burn
Burn
แปลว่า
แปลว่า
เผา
เผา
ขอบคุณครับ
โอ้